สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกครับได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพ โครงการ BOGIE 99 running chllenge ที่เวทีสวนชมน่านจังหวัดพิษณุโลก นายปิยะศิริลักษณ์ นายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพ ภายใต้โครงการ BOGIE 99 running chllenge เพื่อสร้างกระแสและเครือข่ายการออกกำลังกายจังหวัดพิษณุโลก รณรงค์การลดอุบัติเหตุการจราจรจากกลยุทธ์เมาไม่ขับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์และจัดหารายได้เพื่อจัดทำแว่นตาให้กับเด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาส ฐานะยากจนตามโครงการเด็กไทยสายตาดี ตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยก่อนเริ่มทำการปล่อยตัวได้มีการแสดงเต้นจากนักเรียนชมรม To Be Number One จังหวัดพิษณุโลก จากนั้นมีการเต้นแอโรบิก เพื่อเป็นการวอร์มร่างกายก่อนออกวิ่ง โดยจุดเด่นของการวิ่งคือการวิ่งแบบเรียงแถวเดียว เหมือนขบวนรถไฟ ในระยะ 5.4 กิโลเมตร ซึ่งนักวิ่งที่เข้าร่วมต่างก็พร้อมใจการสวมใส่เสื้อสีม่วง ซึ่งเป็นสีประจำจังหวัดพิษณุโลก โครงการดังกล่าวจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ เป็นการร่วมแสดงพลังขับเคลื่อนให้รถไฟ สายสุขภาพนี้ เป็นสัญลักษณ์ให้คนทั้งโลก ได้เห็นถึงพลังความสามัคคีของคนไทย ที่พร้อมจะปลุกกระแสรักสุขภาพครับ